หลังจากท่านได้ดูวิดีโอกันแล้วนะครับ อยากให้ท่านสรุปสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้จากวิดีโอนิดนึงครับ ตัวอย่างวิดีโอนะครับ อยากให้ท่านลองสรุปนิดนึงครับว่าเรื่องที่ท่านได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ จากตัวอย่างวิดีโอเนี้ย ทำให้ท่านคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง ครับ เพราะอะไรครับ อย่างที่เรียนไปครับ ถ้าท่านโน้ตได้เท่ากับท่านกำลังสร้างรูปแบบการโค้ชของท่านขึ้นมา โดยที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงครับ ทักษะการโค้ชที่ท่านเห็นนะครับในวิดีโอนะครับ แล้วท่านสามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้คือเรื่องอะไร ท่านชอบทักษะไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การ build rapport การใช้คำถาม การให้ feedback การทำ goal setting นะครับ ท่านอาจจะทบทวนทักษะพวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการโน้ตไว้ว่าโอเค ทักษะอะไรครับที่ท่านรู้สึกว่าเออท่านสามารถเอาไปใช้ได้ ท่านเห็นโดยตัวอย่างวิดีโอแล้วมันเออมันชัดมากนะครับ หรือจะเป็นเรื่องที่ท่านสามารถนำไปพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมครับ คือเรื่องอะไรนะครับ ท่านอยากจะไปพัฒนาอะไรเพิ่มเติมครับ จากการโค้ชถ้าท่านมีโอกาสกลับไปโค้ชครับ งั้นตัวอย่างวิดีโอนี้ก็จะเป็นเสมือนกับทำให้ท่านได้ ลองทบทวน สิ่งที่ท่านได้เห็น อีกครั้งหนึ่ง สรุปเป็นตัว Workshop ครับ และก็อยากจะฝาก การบ้านให้กับท่านไว้นิดนึงนะครับว่าหลังจากท่านเรียนจบ session ต่างๆ แล้วจนครบแล้ว นะครับ ท่านจะทวนอีกกี่รอบก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยหนึ่งรอบที่ท่านเรียนจบมาเนี่ย มีแนวทางอะไรบ้างครับ ที่ท่านอยากจะนำไปพัฒนาตัวเอง ให้เป็นโค้ชที่ดี เป็นผู้สอนงานที่ดีนะครับ ขออนุญาตเรียนว่าผู้สอนงานก็คือโค้ชนะครับ การพัฒนาทักษะการโค้ชเพิ่มเติม ท่านอยากจะกลับไปพัฒนาทักษะอะไรครับ และก็การประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ต่างๆ ท่านคิดว่าจะนำการสอนงานนี้การโค้ชที่ท่านได้เรียนนี้ไปประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์อะไรบ้างครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับเป็น commitment ครับ เป็น commitment ของการเรียน การบ้านนี้เป็น process ของการโค้ชครับ หลังจากเรียนจบแล้ว ผู้ที่เราสอนงานหรือผู้ที่เราโค้ชนั้น ควรจะมี commitment ว่าเขาจะกลับไปทำอะไร ท่านสามารถที่จะใช้คำถามประมาณนี้ อยู่ในกระบวนการสอนของท่านได้ หลังจากท่านสอนเสร็จครับ ก็อาจจะถามว่าเขาอยากจะพัฒนาตัวเองเรื่องอะไร เขาอยากจะพัฒนาเรื่องไหนบ้าง และเขาจะไปประยุกต์ใช้กับอะไรนะครับนั้นจะเห็นภาพว่า ตลอดทั้ง session ท่านเรียนทั้งเนื้อหา ท่านได้ฝึกทักษะ ท่านได้เห็นตัวอย่าง แล้วก็ท่านได้คิดตามที่อาจารย์สอนนะครับ กระบวนการโค้ชก็จะสมบูรณ์ขึ้นครับ หวังว่าท่านจะสนุกกับการสอนงานของท่านในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ